ตอนแรกซอยนี้ก็ค่อนข้างเปลี่ยวพอมีแสงมีสีสันขึ้นมา ก็ทำให้แถวนี้มีคนพลุกพล่านขึ้น มีที่ให้คนได้เข้ามาใช้บริการประสบการณ์ที่เขาได้รับกับราคาที่เขาจ่ายทำให้คนได้อยากกลับมาอีก
จากพื้นที่เล็กๆใจกลางเมือง สู่ Jasmine Space Co-working ที่ไม่ได้ให้แค่คนมาทำงาน แต่สร้างรายได้จากการจัดการทุกตารางเมตรอย่างมีกลยุทธ์ มาดูกันดีกว่าว่าอะไรทำให้พื้นที่แห่งนี้ประสบความสำเร็จได้
ปูนเป็นเจ้าของของ Jasmine Space ที่นี่นะครับ เนื่องด้วยแถวนี้นะครับมันใกล้สถานศึกษา ซึ่งมีมหาลัยแล้วก็มีโรงเรียนนะครับ บริเวณนี้แทบจะไม่มีตึกไหนที่เป็น Community Space ให้นักเรียนนักศึกษาเลย เราก็เลยมองหาความแตกต่างของแถวนี้ มีกิจกรรมครบมาที่นี่ที่เดียวไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับ นี่ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ มีทั้งของคาวของหวาน มีให้เลือกครบเลย เราอยากให้ดึงคนด้านนอก ดึงให้เขามาเห็นว่าอ่าข้างในเนี่ยมันมีอะไร พอเขาได้เข้ามาทานอาหารแล้วเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าอ่าข้างในมีอะไร ก็อยากให้เขาเข้ามาลองเข้ามามองดูว่าทำไมมีคนเข้าขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็มีโซนซักรีด พอเดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีโซนฟิตเนส มีเครื่องเล่นหลากหลาย แล้วก็เรายังมีห้องพิลาทิสตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องซ้อมเต้นหรือว่าเล่นโยคะเป็นอุปกรณ์ทุกอย่างก็จะอยู่ส่วนฝั่งนี้ ส่วนนี้จะเป็นโซน Live Space ซึ่งเป็นจุดขายของเรา เราก็จะมีโซนเล่นจะเป็นห้องส่วนตัวที่มีโต๊ะพูลอยู่ข้างใน ส่วนนี้ก็เป็นโซนเลินนะครับ จะเป็นโซนที่ห้ามส่งเสียงดัง ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนชู่นะครับ ก็จะมีเตียงให้นอน nap ได้ เรายังมีห้องพักรายวัน เราก็จะมีกิมมิคเพิ่มก็คือเป็นห้องดูหนัง ก็จะเป็นมีโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วด้านบนเราก็ยังจะมีห้องพักรายเดือนด้วยที่สามารถสร้างรายได้ให้กับตึกเรา แล้วเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่นี่ก็ครบทุกอย่างไม่ต้องออกไปไหนไกล เราควรจะมี identity ที่เด่นออกมา ขั้นตอนแรกเลยเราก็ไปพูดคุยกับผู้ออกแบบครับ ไปทำ survey กับคนแถวนี้ว่าเราควรทำอย่างไรให้มันตอบโจทย์กับคนในละแวกนี้นะครับ จริงๆแล้วก็เหมือนสร้าง community ให้ตรงนี้เลย มีตัวเลือกให้กับชุมชนแถวนี้ เราสร้างสีให้มันดูสดใสเพื่อกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเห็นแล้วรู้สึกว่าเอออยากมา ราคาก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเราอยู่ใกล้สถานศึกษาต้องมีราคาที่ต่ำลงหน่อย เพื่อให้คนได้เข้ามาเยอะๆหัวใจหลักไงก็คือการที่เราเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์หรืออุปกรณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าอยู่แล้วอยู่สบายเหมือนที่บ้านรู้สึกผ่อนคลายนะครับประสบการณ์ที่เขาได้รับกับราคาที่เขาจ่ายทำให้คนได้อยากกลับมาอีก
Jasmine Space จึงไม่ใช่แค่พื้นที่ให้เช่า แต่คือพื้นที่ให้คนเลือกที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้จริง เพราะเมื่อเราสร้าง space ให้ตอบโจทย์ชีวิตคนได้จริงแล้ว แล้วก็รายได้ก็จะเกิดขึ้นเองอย่างยั่งยืนค่ะ
ตามที่เห็นนะครับดีไซน์สถานที่ของเรา เราสามารถตามเทรนด์หรือเลือกอุปกรณ์ด้วยการถาม NocNoc for Business ได้นะครับ เพราะว่าเขามีฐานข้อมูลที่แน่นมาก แล้วก็เขาจะช่วยลดเวลาในการเลือกและลดข้อผิดพลาดที่เราจะเลือกอุปกรณ์มาใช้เพื่อต่อยอดรายได้ให้ธุรกิจเราครับ
และไม่ว่าธุรกิจในฝันของคุณจะเป็นแบบไหน NocNoc for Business พร้อมช่วยทุกโปรเจกต์ของคุณ ตั้งแต่บริการช่วยเลือกเฟอร์นิเจอร์และสินค้าตกแต่งร้าน บริการออกแบบ ทรี ดี ไปจนถึงบริการงานช่างพร้อมติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะธุรกิจไหนให้ NocNoc ช่วยนะ